3 2 1แบ็คแมน
เอาละครับเกมการแข่งขันครับในคู่นี้ครับคู่ชิงชนะเลิศพร้อมแล้วมาแล้วเว้ยตัวนี้ครับโตมาขยับมาตัวนี้ครับไม่ผ่านธนาโกแกงศิรวิทย์บัวทองเลิศ
ฟาว
เอาครับจะปืนปีกมาตัวนี้ใส่ซี่แล้วก็ ไม่ผ่านแล้วตัวนี้ครับเล่นได้ครับมาที่โอเว่นมินทดาขยับมาที่เธอศักดิ์แล้วก็ตัวนี้ฟ้าแล้วครับขอบคุณครับเอาก็ตัวนี้ครับทางขวาใส่ขวาก็
ขันผู้สอนเดินสายต้องไม่ต้องบอกกันนะครับพี่แล้วก็ตรงนี้ทุกคนก็ใส่ซ้าย
เคาะกลับมาตอนนี้ครับมาที่นั่นอธิพงษ์มุ่นผายครับ
นี่ครับแล้วตอนนี้ไปแล้วจ้าแหว และจังหวะนี้ก็แม่
ฟาว
ไปที่โอเว่นมินทนาเจอใครไม่เจอเจอกับโบโบมาแล้วก็พิมพ์สวยโอเว่นใส่ขวา
ยังครับสำหรับทางทีมงานของดอนยาแล้วโดนฉกมาแล้วก็ go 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 มาทางขวาปาดมาลูกนี้ยังไม่ผ่านมาที่อธิพงษ์มุ่นพาย
และจังหวะนี้ก็โตกลับมาแล้วจ้าแต่จังหวะนี้เติร์แล้วก็
go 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 จะปลื้มโยกมาแล้วใส่ซ่า
ที่กองแกงสี่ราวิน
ปาดมาแล้วโอ้โห
ดูครับแม่แล้วก็เอาโบโบยิงก็ยิงวะแหวนแล้วก็วี เรียบ
เรียบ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 
โก้
ฮีไปเลยโก้
ปฏิจันจิวกับณัฐพลจันทองบัวมองสารปาดมาแล้วสองแล้วก็โอ้โห อีกแล้ว
อะไรครับเนี่ย
แล้วขยับมาทางซ้ายแล้วก็ใส่ซ้าย
go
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 go แล้วไว้ขออีกตุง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 ก็ได้
แล้วตอนนี้บีบไปทางขวาแล้วก็ใส่ขวา
go
go
go go go
go
go go
go
go ยามาตอนนี้ครับเรามือทางด้านผู้รักษาประตูครับนพชัยเอาละเว้ยนพชัยครับเจ้าเต้ยขยับมาจนแล้วฟ้า
ว้าว
ฟ้า
สำหรับทางฝั่งของดอนยางครับเอาครับ ต้องเป็นนะ
ครับพี่
จับปื้มครับเอาก็วิ่งกันไปแล้วใส่ซ้าย
go go go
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 ฮีบลโก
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 ฮีบลโกโกโก
ฮีบลโกโกโก
ทันไม่ทัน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 
แล้วก็
หมด
เว้ย
ลา
มันสุด
โอ้ มันมาสนุกในช่วงท้ายเกมนะคุณปองนะ
มันสู
โอ้พ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ
ก่อนที่ทุกท่านจะกลับบ้านครับ
ครับ
ผมไม่ขออะไรมาก
ครับผม
ขอเสียงตบมือดังๆครับนักกีฬาทั้งสองทีม โอ้โห
ขอพูดหยาบๆทีนะคุณหนุ่มนะ
ครับ
คู่นี้และคู่อื่นรายการนี้บอกเลยว่าโคตรพ่อโคตรแม่มันเลยเว้ย
โอ้โหต้องบอกนะคุณป๋องนะ ว่าทางฝั่ง RTBxRFS ระนอง 2025 เรามา เฉลิมฉลอง แชมป์ในรายการนี้กันครับพ่อพี่น้องครับ แล้วก็เขาก็คือ บางเกริกมาสรุชู
ชี We are the champion บางเกริก
มาสรุชูเช
บางเกริก
มาสรุชูเช
บางเกริก
ชูเช
สุดยอด
แชมเปี้ยนครับ RTBxRFS ระนอง 2025 นี่แหละครับโอ้โหการรับถ้วย เล่น เฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่ครับ นี่นะครับสมศักดิ์ศรีแชมเปี้ยนครับเงินรางวัลเยอะที่สุดในสยามประเทศของฟุตซอลเดินสาย
สดๆครับสดๆครับยินดีด้วยครับ
เฮ้ โอ้โห